นะครับทุกคนลุ้นด้วยกันนะครับผม
นี่เราฟันเตรียมเขียนแล้ววันที่66นะคะวันศุกร์ที่1 เมษายนนะคะดูซิว่าน้องเพชรกล้าจะประทานลูกปิงปองอะไรให้พี่เดชเป็นลูกแรกและลูกที่2นะคะมาค่ะ
ครับผมวันที่ 66 ครับเพชรก้าที่เป็นตัวแทนทุกคนนะครับในการหมุนลูกปิงปองนะเพชรก้านะ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะลูกนะ ของงวดวันที่1เมษายน 2565วันศุกร์หน้านี้นะลูกนะออกเลขอะไรนะลูกนะที่จะหมุน2ลูกนะเพชรก้านะ โดยที่ลูกแรกเป็นเลขอะไรขอตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรก้านะทุกคนรอคอยความหวังจากเพชรก้านะทุกคนรอเลขนำโชคจากเพชรก้าขอเพชรก้าให้เลขนำโชคนี้ตรงๆแม่นๆนะลูกนะ1เมษายน 2565นะลูกนะ
ตรงๆนะ ออกมาตรงๆเลยนะมาแล้วค่ะลูกแรกปล่อยเลยค่ะพี่เด มาเราจับกรงไว้ให้
ลูกแรกมาแล้วครับ
อ่ะ ตื่นเต้นพี่เดเห็นยัง
เห็นแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ครับเห็นแล้ว
เลขอะไรเอ่ยโชว์สิ
เห็นแล้ว
เราฝันจะเขียนนะโชว์เลยค่ะ
อ่ะโชว์เลยนะครับลูกแรกนะครับ ที่เราเป็นกล้าให้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อ lottery นะครับ
ผมชอบมาบ่อยมาก
เลขนี้ครับ
มาค่ะ ลูกแรกนะคะเลข8 8มันก็คือคล้ายนะคะ คล้ายเลขอะไรคะ
ใช้เลข 3นะครับนี่
คล้ายเลข 3หรือมันจะมี8งวดนั้นนะที่เป็นเลข0 ได้
อ้าวใช่ตัดหัวไง
ตัดหัวออกนะลองตัดหัวออก ก็เป็นเลข0ได้แต่เราเขียนเลข3ไว้ก่อนเนาะ
ครับ
นะ
นะครับ
3หรือ0เนาะ
นะ
แต่0อย่ามาเลยอย่ามา0เลยนะคะ
ครับเลขแรกนะครับได้แล้วครับเลข8นะครับผม
ให้มา8หรือ3ก็พอละอันนี้คือลูกแรกนะคะอ่ะ
ครับผมลูกแรกนะครับ
เพชรก้าตรงๆแม่นๆอีกลูกหนึ่งเลยนะ
นะ
นี่เราฝันเขียนนะ อ่ะตอนนี้คนดูกี่พันคน
2,100 ครับผม
2,001นะคะก่อนที่พี่เดชจะไปหมุนอีกลูกหนึ่งนะคะไปที่สแกน
ก็อย่าลืมเพชรก้าครับอีกหนึ่งลูกนะลูกนะลูกแรกได้เลข8แล้วนะครับงวดวันที่1เมษายนนี้นะลูกนะงวดวันที่1เมษายน2565รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะลูกนะออกอะไรนะลูกนะ เพชรก้าขอตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรก้านะเพราะคนรอคอยความหวังจากหนูนะลูกนะคนอยากมีเงินใช้คนอยากถูก lottery คนอยากถูกหวย
ให้ตรงๆแม่นๆนะ
คนอยากมีโชคมีลาภนะลูกนะขอตรงๆแม่นๆนะเพชรก้านะ
กุมาโลกุมาลังเพชรก้ายิงกิตังมหาละคังองสวาหาออกมาอีกลูกหนึ่งตรงๆเลยนะโดนจิตโดนใจให้พี่เดชหยุดหมุนในเลขที่หนูเห็นในเลขที่หนูให้ด้วยนะให้ทุกคนถูกหวยรวยเลข6ในวันศุกร์ที่1 เมษายนนะคะลูกนะตรงๆหวยไทยนะลูกนะ หนูเลือกเลยค่ะลูกปล่อยแล้วค่ะ พี่เดชไม่ต้องค้างนานทุกอ้อยอย่าเอาลูกเดียว
ครับได้แล้วครับลูกที่2 นะครับ
เดี๋ยวคนจะงง
ลูกที่2ได้แล้วนะครับ เป็นเลขนี้ครับ
เลขดังมาก
เลขนี้ครับ
เดี๋ยวทอฝันกับลูกแรกออกมาก่อน
เลขนี้ครับ
ใครชอบคะ อันนี้คือลูกแรกค่ะ
ลูกแรก
capture ไว้เลยอ่ะพี่เดถือเดี๋ยวทอฝันไปเขียน
นี่ครับลูกแรกนะครับ ได้เลข8นะครับลูกที่2ได้7นะครับผม
มาค่ะ capture หน้าจอไว้เลยนะสำหรับ QR code นะเอ้ยไม่ใช่สำหรับลูกปิงปองน้องเพชรก้านะได้8กับ7ค่ะแล้วตีความค่ะ ตีความค่ะตามนี้ค่ะ ลูกแรก8อย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวจะตีความให้นะคะ 3,000 ท่าน
อย่าเพิ่งออกนะครับผมอย่าเพิ่งออกนะ
ลูกแรกได้ 8คล้าย3หรือ0คล้าย0ตรงไหนเพราะว่าปิดตรงนี้ก็เป็น0ได้นะคะก็เลยเขียนเพราะมันมีงวดหนึ่งที่น้องให้เลขอะไรคะ87แต่มันออก07จำได้ไหม
อืม
87ออก
ใช่ใช่ใช่
07งวดไม่กี่งวดที่ผ่านมา2งวดที่ผ่านมาออก07ล่างเลยอ่ะทั้งนั้นปิงปองน้องเป็น87ก็ออกเป็น07งวดนี้จะเป็น01หรือเปล่าหรือ31หรือ37หรือเปล่า87หรือ81หรือเปล่า แคปตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวทอฝันขอเวลาเขียนตีความในกระดาษนะคะพี่เดมีความเห็นยังไงถามพี่เด
ครับผมก็ใครเข้ามาตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคราวที่แล้วนะครับได้ทั้งบนและล่างเลยเพราะว่าการตีความของทอฝันนะครับที่
เดี๋ยวรอทอฝันนะ
เข้าใจนะครับว่าน้องจะสื่ออะไรนะครับดังนั้นเนี่ยครับอยู่รอก่อนนะครับอยู่รอทอฝันตีความก่อนนะครับว่า จะออกมาเป็นเลขอะไรที่น้องต้องการจะสื่อกับพวกเราเพราะว่าจริงๆแล้ว
ถ้าคุณไปซื้อเองเนี่ยคุณอาจจะได้รางวัลเดียวถ้าทอฝันเขียนให้อาจจะได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเพชรกล้าเนี่ยเหมือนคราวที่แล้วเนาะเขาก็อยากให้ทั้งบนและล่างเลยนะครับดังนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยน้องเพชรกล้าก็ต้องอยากให้ได้ทั้งบนและล่างดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอทอฝันตีความนะครับ
ไปจับที่ QR code ก่อนที่ไป
สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีที่ซื้อ
ใช้เนาะช่างมันครั้งที่แล้วเขียน67กับ03นะคะในโค้งแรกเลยนะคะครั้งนี้นะคะ หมุนปิงปองได้อันนี้ค่ะมาจับตรงนี้ ได้8กับ7คุณใครออกไปก่อนสมน้ำหน้านะคะไม่เห็นที่ทอฝันตีความนะทั้งใน YouTube ด้วยนะให้ดูให้จนจบคลิปนะคะได้87เนี่ยอาจจะเป็น37ก็ได้หรือ81ก็ได้เพราะ1คล้าย7นะ แล้วก็ถ้าปิดตรงนี้ก็เป็น07ได้อีกเนาะ
ใช่
นั่นเป็น37ก็ได้นะคะมาค่ะ เพราะว่าน้องเคยให้ปิงปองนะคะอย่างงวดที่หมุนได้87อ่ะ นะมันจะมีนะพี่เด
ครับ
งวดที่หมุนได้87แต่ออก07อ่ะ แป๊บหนึ่งใครยังไม่ได้สแกน QR code สแกนเลยนะซื้อ lottery ออนไลน์กับโชคดี lottery นะคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
นั่น
งวดเนี้ยหมุนได้มันละออกอะไรล่ะมันออกอะไรล่ะงวดที่64อ่ะหมุนได้87ออก07นี่ไง07มาจากไหน ปิดสิคะปิดนี่ไง
ตัดหัว
ตัดหัว
ตัดท้าย
เขาจะไหมเขาเป็นเลข0เนี่ย นะคะ07ไหมคะ07นะคะวันออก07จริงๆแล้วก็05บนบางทีงวดนี้จะออก05ก็ได้เนาะเดี๋ยวเราเขียน
นั่นน่ะสิ น่ากลัวจะเป็น05นะเพราะว่า07ออกแล้วผมคิดแบบนี้นะอันนี้
ใช่
เป็นความคิดของเรานะครับที่เราจะตีความลูกปิงปองน้องเพชรกล้าเนาะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่เราจะซื้อ lottery ได้นะครับผม ผมก็คิดว่าน่าจะมา05แหละเพราะว่า 07 05 เป็นเลขที่น่าออกมากนะครับเพราะว่า05เนี่ยเป็นเลขที่ออกบ่อยที่สุดในรอบ10ปีนะ1ใน10
05หน้าออก 05หน้าออก
1ใน10เลย
เนี่ยปิงปองมันเหมือนกันนะอันนี้มันวันที่1มีนานี่1เมษาห่างกันเห็นป่ะวันนี้ปิงปองหมุนได้
ห่างกันแค่ เดือนเดียวเอง
87วันนี้มันจะมีงวดนั้นไงที่หมุนได้61เหมือนกันแล้วไปดูงวดที่หมุนได้61อ่ะแล้วออกตรงๆเลยคือเท่าไหร่นะ03เหลือละ
ครับ 03
ใช่อันนี้เหมือนกันวันนี้นะพี่แดงหมุนได้87แล้วปิงปองที่เคยหมุนได้คือมันไม่มีงวดที่87ให้ดูถูกต้องไหมคะ
ไม่มีใช่ไม่มีครับ
แต่มันจะเป็นปิงปองที่หมุนได้87เหมือนกันนี่ไงน้องอาจจะใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะพี่เดเพราะฉะนั้นศูนย์มาทั้งปีเลยศูนย์มาทั้งปีเพราะฉะนั้นระวัง05กับ07เลยนะคะ05กับ07ระวังดีๆนะคะ แคปไว้มันอาจจะตรงกับงวดที่64ก็ได้นะ งวดที่64 1มีนานี่1เมษายนนะคะผ่านมา1เดือนเนาะ05หน้าออก07คงไม่ออกซ้ำแล้วถ้าจะซื้อ05หรือ
นะครับ
905หรือ605ไปเลยเนาะกับเนี่ย แคปไว้
ซื้อ lottery นะครับ
นะคะเพราะว่าปิงปองมันเหมือนกันแล้วคราวนี้ตีความ87ก็ซื้อ87ตรงๆก็ได้หรือไปซื้องวดตามงวดที่64ที่เคยหมุนได้87ก็ได้เข้าใจไหมคะอ่ะมาดูตรงนี้
มา
อย่าออกไปนะกดไลค์กดแชร์ถ้าออกไปงอนจริงๆด้วย เพชรก้าเดี๋ยวมาเอากระดาษนี้ไปแตะที่น้องเพชรก้าก่อนขอให้กระดาษนี้นะที่พี่ทอฝันเขียนตีความขอให้ตรงๆแม่นๆทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะลูกนะถ้าศูนย์มาขอให้มา0705นะคะ ถ้าศูนย์มาขอให้มา0705เท่านั้นพอนะคะถ้า8จะมาให้มา87ตรงๆเลยค่ะ นะคะ ขอให้กระดาษนี้ศักดิ์สิทธิ์นะคะลูกนะมาค่ะ น้องให้แล้ว แคปค่ะ
แคปเลยครับผมแคปเลยนะ
แคปค่ะที่รัก
แคปเลยครับผม
งวดที่66เลข6เลข9ไม่ได้อยู่ในปิงปองเลยนะพี่เดนเนาะศุกร์ที่1เมษายน2565เลขเด่นนะคะคือ87ตามเลขปิงปองค่ะที่รักขาดอกจันเอาไว้นะคะแล้วก็81เพราะ1คล้าย7
ใช่
7คล้าย1แล้วก็37นะคะ เพราะว่า8คล้าย3ด้วยสังเกตดู top 3จะอยู่ข้างบนนะพี่เด
ใช่
top 3อยู่ข้างบนแล้วก็เลขกันนะคะคือ3107และ01เพราะว่าเราปิดตรงนี้นะคะ เพราะน้องเคยให้ปิงปอง87ออก07ไง ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราปิดตรงนี้ก็เป็น07ได้นะคะก็เลยต้องเขียน07เพราะมันเคยออกไปแล้วในวันที่1มีนานะคะแล้ว05ก็คือ1มีนาที่หมุนได้87เหมือนกันแล้วออก05ไง นะคะตามนี้นะคะมีแค่นี้นะคะเลขมาจับหน้าทอฝัน
ครับ
พี่เดถืองวดที่หมุนได้87เช่นเดียวกัน
ครับ
ถือไว้เราต้องการทุกอย่างแต่ว่าที่พี่เดถือไว้มันก็เป็น05กับ07ทอฝันเขียนตรงนี้แล้วนะคะเขียน05ไว้ก็คือเป็นในเลขที่ต้องเฝ้าระวังนะคะเหมือนโควิดเราต้องเฝ้าระวังนะคะ
<laughs>
แล้วก็07ก็คือเคยออกไปแล้วในงวดที่หมุนได้87เช่นเดียวกัน
ใช่ ครับ
อย่างงนะคะ
ไม่งงเนาะมา
มาพี่เดชจะถือยังไงเพราะปิงปอง87มันเหมือนงวดนี้เพราะฉะนั้นเรียกงวดนี้มีแค่นี้ค่ะ เขียนในกระดานไว้ตรงนี้แล้วเนาะมาตรงนี้ดีกว่าด้านหลังน้องเพชรกล้าจะได้รู้ว่าเป็นเลขของหนูไม่ใช่มาจับทอฝัน นะใครแคปแล้วกดรวย87มาเลยค่ะ ใครแคปแล้วกดรวย87ค่ะมาตรงนี้พี่เดช แคปแล้วชอบแล้วก็รวย87ค่ะ นี่ ยืนนิ่งๆไว้ชอบรวย87มาเลยค่ะ
ปิงปองเห็นชัดไหมครับ
ปิงปองเห็นชัดไหมยื่นไปข้างหน้าเลยค่ะ โอเคยื่นไปข้างหน้าเลย นะ
นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมในงวดวันที่ 1 เมษายนนี้นะ
เดี๋ยวขอดูหน้าจอตรงนี้ก่อน โอเค อาจจะจับได้ที่เรา